กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตะนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft 1.17.0 นะฮะ ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน เพราะผมไม่ค่อยว่าง เลยไม่ค่อยได้ลง โอเค ถ้าวันนี้แล้วก็ เอา ถ้า จะพูดอะไรอะ <laughs> ก็ไปเล่นกันเลยมาในเกมที่เรียบร้อย ซึ่งวันนี้ผมว่าผมจะไปสำรวจแถวๆนู้นนะ ถ้าทุกคนกดไลค์ให้ผม ผมน่าจะลงลาวีนได้ <laughs> เกี่ยวกันไหมอะ ผมว่าผมจะไปสำรวจแถวนู้นนะ แต่ก่อนไปเช่นเคยห้ามมาดูฟาร์มของเราก่อน ฮัลโหล โอ้ แครอทนี่โตยังอะ ยังหรอกมั้งใช่ไหมใช่ไหม ยังหรอก ข้าวอันนี้โตยัง อันนี้โตแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็โตแล้ว พวกนี้ยังไม่โต อันนี้โตแล้วหรือเปล่า อ่าฮะ ป่ะ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมขอ ไปเอาของก่อน ไม่รู้จะเอาอะไร แต่ไปดูก่อน อาหารใช่ อาหารจำเป็นฮะ เราต้องเอาอาหารไป เท่านี้น่าจะพอ น่าจะพอ ไม่ต้องเอาอะไรไปเพิ่มแล้วแหละ หวังว่าจะไม่ค่ำก่อนนะ ถ้าค่ำก่อนนี่ก็ ไปไม่ได้ เอ้า หวัดดีลุง อะไรอะ อะไร ลุงขายอะไรอะ เออ อะ สวัสดีฮะ โอ้ เป็นหลุม เรียกว่าเป็นถ้ำ เนี่ยเราก็จะมาสำรวจแต่แถวนี้ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง เจอหมู ใช่ผมจะหาอ่าน เฮ้ย นี่มันอะไรอะ นั่นนี่ เดี๋ยวเจ้าหมู อ้าวพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว มันจะค่ำแล้ว โอ้แย่จัง นั่นน่าจะเป็นทะเลทราย ตกใจหมดที่แรกนึกว่าไบโอมน้ำแข็งภูเขาหิมะ โอ้โห เอ๊ะแต่ดูไกลๆมันก็เนียนนะ ตรงไหนวะ <laughs> อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ เป็นที่ อันนี้ ที่หลบภัยชั่วคราว แต่ว่านะ เราจะสำรวจไอ้นี่สักหน่อยละกัน มันเหมือนอะไรอะสักอย่าง ตรงนั้นเป็นป่า อู้ พระจันทร์ดวงโตมากเลย แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยว เฮ้ยผมเจอซอมบี้ทะเลทราย ชีต โอ้ 3-4 ตัวโห มาดิ มาดิ กลัวเหรอ เยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้ว โอ้โห โห เยอะเกินไปแล้ว โอ้ย ซอมบี้วิลเลเจอร์ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้วแต่ว่าทางกลับบ้านเราอยู่ไหนอะ ชิต ใช่ไฟตรงนั้นไหม หวังว่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้มืดมากเลยไม่เห็นอะไรเลย เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เจ้าบ้า อ้าว 2 ตัว สู้ได้ เดี๋ยว นายจะอ้อมเราไม่ได้นะ อะไรตัวเล็ก หืม อะไร อะไรล่ะ ว่าผม อุ้ย อาหารจะหมดแล้ว ลืมเห็น ขอกินเนื้อเน่าไปก่อนละกัน เอาไม่ใช่ เอา ไม่ใช่ทาง เอาไม่ใช่หมู่บ้านเหรอ เอาแล้วนี่มันอะไรอ่ะ ชิตลาวา แล้วทางกลับบ้านเราล่ะ เอา เจริญแหละ ทางกลับบ้านหาย เฮ้ย ซอมบี้ว่าไง บวก โอ้โห ดาบหักแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่น้อง ดันมันไป โง่ ไม่เป็นไรเรามีสำรองฮะ โอเค ผมว่าเราหาทางกลับบ้านดีกว่า งั้นผมขอหาทางกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ อุ้ย เกือบ โห อะไรเนี่ย แค่ขุดไอ้นี่เฉยๆ เดี๋ยวนะนาย เราแค่ โอ้โห โอ้ย skeleton โอเค แล้วก็หาทางกลับบ้านจนเจอ โอ้ เดี๋ยวตัวเขียว ไม่เอา โอ้โห ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เชด ข้างหน้ามีซอมบี้ป่ะ ตัวเขียวไม่ตามมาใช่ไหม อย่าตามมานะ มาดิ มา ผมระแวงมากไอ้ตัวเขียวเนี่ย ไอ้ creeper นายคงไม่มาใช่ไหม โอเค ผมขอนอนก่อนนะฮะ โอ้โห เกือบตาย ระหว่างนี้เราก็จะปิ้งอาหารรอ เอ๊ะ แต่เราไม่มีถ่านนี่ เอาได้ทรายมาอีกแล้ว เอามาทำไม เกือบตาย นอนละกัน ว้าว เป็นเช้าที่สดใส ท่านดูตัวเขียวสองตัวนี่สิ สำรวจไม่ถึงไหนผมก็จะตายอีกแล้ว อ้าวสวัสดีตัวเขียว แฮ่ๆเจ้ามาไม่ได้หรอกเอ ได้ยินเสียงซอมบี้ นี่มันป่าอะเคเชียเหรอ ต้นไม้อะเคเชียนี่ อะ เดี๋ยวนะ คือมาตรงนี้ฝนตก แต่มาตรงนี้ฝนไม่ตก What?
<laughs> อะไรครับเนี่ย ทุกคนเห็นไอ้ข้างบนนั้นไหม ถ้ำหรือเปล่านะ ใช่แล้วผมที่ก็ยังบอกว่าคลิปนี้ผมจะมาสำรวจฮะ ก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้ ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ถ้ำเหรอ ผมว่าน่าจะลึกแน่ๆ ลึกไหมนะ นั่นไง นั่นไง เอ้า แค่เนี้ย นี่ผมว่าทำเป็นบ้านแบบ นี่น่าจะได้อยู่นะ แต่ตรงนี้ผมก็เจอถ่านนะฮะ ใช่ถ่านไหม ไม่รู้น่าจะใช่ มันมองยากนิดนึง โอเคไม่มีละ อ๋อมีอยู่ เยอะเลย โอเค ผมก็จะขุดถ่านไป แค่นี้น่าจะพอมั้ง โอ้โห ถ่านเยอะมาก ถ้าเอาถ่านไปแลกกับลุงได้นะจะดีมากเลย เออ ใช่มันมี นี่อยู่นี่หว่า เดี๋ยวลองไปหาก่อน แต่ว่าจะเจอไหมแค่นั้นแหละ อ๋อ ข้างบนนี่ก็มี โอเค งั้นขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่ใช่บ้านผมนะ มาถึงหมู่บ้าน อยากรู้ว่าลุงวิลเลจเจอร์เขาหายไปไหนหมด เมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ อ๋อ เนื้อเน่า มาทำไม หมู่บ้านนี้เขาหายไปไหนกันหมดอ่ะ เอาจริง หมู่บ้านนี้เขาหายไปไหนกันนะ เอ้า เฮ้ย ไม่อยู่สักคนเลยเหรอ เอ้า อย่าบอกนะทั้งหมู่บ้านมีผมคนเดียวอ่ะ เอาจริงดิ ไม่นะ ทำไมกัน ขอเก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค ผมคิดว่าการสำรวจครั้งนี้ก็มีเท่านี้แหละ ครั้งหน้าผมจะลงลาวีนะ จริงๆผมจะลงลาวีแล้วข้างหน้า โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย